เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูการจับงูที่ถึงขนาดต้องทุบบ้านเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนำงูตัวนี้ออกมานะครับ ส่วนจะเป็นงูอะไรและขนาดใหญ่ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ ไม่ทราบว่าตอนแรกได้รับแจ้งไงครับ
รับแจ้งว่างูเข้าท่องูเข้าบ้านครับ
ครับ ตั้งแต่สี่โมงเย็นเลยครับ
ครับตั้งแต่สี่โมงเย็นมาแล้วมันเลื้อยเข้าท่อนี้มันจะฝังอยู่ในนี้
อืมครับ เข้าไปอยู่ในท่อนี้ครับ
ใช่เข้าไปอยู่ในท่อนี้แล้วท่อนี้เข้าไปในบ้าน
อืม แล้วเบื้องต้นเอางูออกมายังไงครับ
ก็คือเราต้องเจาะบ้านเนี่ยเจาะเจาะบ้านเอาท่อออก
ครับ
แล้วก็ดึงงูออกมา
อืม ใช้เวลาสี่ชั่วโมงเลยครับ
ใช่ตั้งแต่สี่โมงเย็น
ครับ
ครับต้องตัวใหญ่มาก
อืม เดี๋ยวก่อนที่เราจะพบงูตัวนี้นะครับ ไปดูร่องรอยก่อนนะครับ นี่คือร่องรอยที่เจ้าหน้าที่นั้นทุบท่อนะครับ ซึ่งเป็นท่อระบายน้ำเพื่อที่จะนำงูตัวนี้ออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ามันจะขนาดใหญ่แค่ไหนนะครับ เอาละครับ ไปติดตามกันเลยนะครับ ชาจับได้ไงครับเนี่ย
รูเข้ารูท่อข้างบ้านนะ
อ๋อ
ต้องพังต้องขุดรูท่อออก
ครับ
ประมาณ ตั้งแต่สี่โมงครับ
ก็เนี่ย
ไม่นี่ป๊อปรู้จักอยู่แล้วเคยขึ้น
มาตั้งกี่โมงนะอาชา
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น งูอะไรครับ
งูเหลือม
อืม แป๊บนึงนะฮะ ยาวประมาณกี่เมตรนะครับ
สี่เมตร สี่เมตร
อืม
สี่เซนครับ
วัดเนี่ยตลับเมตรวัดใหม่ละ
วัดใหม่นะ
ตลับเมตรไปไหนอะ
พี่ขอตลับเมตรหน่อย
นี่นี่นี่วัด
เดี๋ยวดึงให้อีกที
ครับ กี่เมตรค่ะ
เป๊ะเกิน
เท่าไหร่
กี่เมตรนะครับ
นู่นนู่นสี่เมตรป่ะ
นู่นเราสี่สี่เราอยู่นี่
สี่เมตรอ่ะพี่
สี่เมตรกว่าครับสี่เมตรเก้าสี่เมตรเก้า
อืม ครับ
อุ้ย
มันเข้าไปทำอะไรอะช้า
เอ่อ
ไปกดอยู่ในท่อครับ
ขดอยู่ในท่อ
อืม ใช้เวลาตั้งกี่โมงครับ
ตั้งแต่สี่โมงเย็นอ่ะ
สี่โมงเย็นเลยเหรอครับ
ใช่ครับสี่โมงเย็น
แป๊บนึงนะฮะ โหยาวมาก คุณนะฮะ
ดูไหมดูไหมดูไหมโอ้
ได้ครับ
โหดูลาย
ใครจะเข้าเข้าเลยครับ แต่เม็ดเก็บนะ
ยกยกยกตึงเลยครับ
ไม่เข้า
แป๊บนึงนะฮะ เอาละครับ ทุกท่านก็ได้เห็นโฉมหน้าของงูเหลือมตัวนี้แล้วนะครับ ว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับลำตัวของมันเห็นจะว่าประมาณ ห้าถึงหก นิ้ว ยาวประมาณ สี่ เมตร สี่ เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักของมันก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัมนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องใช้ถึง สาม คนถึงจะยกตัวมันขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ โดยการบรรจุแพ็คใส่ถุงอย่างดีนะครับ ตอนปล่อยเจ้าหน้าที่ก็อย่าลืมแกะถุงด้วยนะครับ และประชาชนที่อยู่แถวนี้ก็ไม่ต้องตกกระจายนะครับ เพราะเจ้าหน้าที่จะปล่อยไกลแน่นอนนะครับ รอบนี้รับรองว่าไม่ป่าก็เขาไปเลยทีเดียวนะครับ